สวัสดีครับ เช้าวันใหม่นะครับกับพลังใจที่เข้มแข็งมากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับกับการมีภารกิจประจำวันนะครับ ส่งซาลาเปาให้กับลูกค้านะครับสองท่านนะครับ การเดินทางของชีวิตก็เดินทางไปด้วยความราบรื่นทุกวันนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะไปเปลี่ยนป้ายให้แม่นะครับ แล้วเราก็มาถึงสาขาวัดใหญ่ชัยมงคลของเรานะครับ แล้วก็เราอย่าลืมเติมพลังด้วยต้มเลือดหมูนะครับ แล้วเราก็ซื้อไปฝากลูกชายกับลูกสาวสองคนนะครับ แล้วก็นี่นะครับ แม่เต่าของเราก็ต้มขาหมูรอลูกค้าวันนี้นะครับ กับพลังใจที่งดงามนะครับ แล้วก็แม่ก็ต้ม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 ไปนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศภายในร้านข้าวขาหมูของเราวันนี้ต้มเออแม่ ข้าวหมดไปกี่หม้อแล้วครับ หมดไปสองหม้อแล้วครับหม้อเล็กๆนั่นเองนะครับ นี่นะครับขาหมูของป้าเต่าของเราขาหมูอาเฮียสาขาบ้านชุ้งนะครับ ก็ขายใหญ่ๆมากเลยนะครับ วันนี้ก็มีลูกค้ามานั่งกินข้าวกันมากมายเลยนะครับ วันนี้ขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ทุกๆคนเลยนะครับ ที่อุดหนุนร้านเล็ก ๆ อย่างเรานะครับ แต่ท่านใดที่สนใจจะเข้ามานะครับ ก็สอบถามสถานที่มาได้นี่ครับบรรยากาศนะครับ ลูกค้าอิ่มไหมครับ อิ่มไหมครับ กับขาหมูอาเฮียสาขาบ้านชุ้งอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนคร